สวัสดีครับ วันนี้ เอ วาย ถามครับมา สอบเข้าปหนึ่งนะครับ เนี่ยรถเยอะมากครับ เป็นแถวเลย วันนี้สอบของปหนึ่งนะครับดูว่าวันนี้ เอ วาย ถามจะสอบได้ไหมนะครับ สอบเข้าปหนึ่งนะครับ รถแน่นเลยครับ ตอนนี้ เอ วาย ถามก็ไปลงทะเบียนอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ พร้อมสอบไหมครับ
อยู่ อยู่ที่โรงเรียนใหม่
โอ้ยนี่โรงเรียนใหม่เหรอโอเค อันนี้ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมไอ้ทาม อ่ะไอ้ทาม
ลงทะเบียนแล้ว
อ๋อไปวิ่งเล่นแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะโรงเรียนของเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานมาเข้ามาสมัครเรียนนะคะกับทางโรงเรียนของเรานะคะ
ไปวิ่งเล่นแล้ว เฮ้ยโชว์วิ่งเหรอ ไหนไอ้วาไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยเดินสำรวจอยู่
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ
ไอ้วาไปไหนนี่ไอ้วาไปเดินเจอเพื่อนเจอเพื่อนโรงเรียนเก่าด้วยนะมาสอบเหมือนกัน
ค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะ
เดินสำรวจ
ที่ต้องการจะนำบุตรหลานเข้าห้องน้ำนะคะเพราะว่าอีกสิบนาทีนะคะเราจะเรียกรวมแถวแล้วนะคะขอให้พาบุตรหลานเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะบริเวณใต้อาคารสอบพัฒนานะคะทางด้านซ้าย
ไปแล้วไอ้วา ไอ้ทามครับ มานี่ครับ สอบกี่วิชาครับ สอบสามวิชาวิชาอะไรมั่ง
วิทย์
มือของคุณครูที่ยืนประชาสัมพันธ์อยู่นะคะ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ภาษาไทย
สำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองที่เพิ่งมาถึงโรงเรียนนะคะ
คณิตศาสตร์ ความรู้ทั่วไป
เช็คชื่อเด็กๆอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะเพื่อป้องกันการ
ปึ๊บแล้วครับเดี๋ยวเตรียมจะไปสอบแล้วนะครับไอ้ทาม ไปไปเข้าแถวก่อน
หลงห้องนะคะ
ไปเข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถว แม่อยู่รอตรงนี้
คุณครูค่อยๆทำแถวจะได้
เดี๋ยวไปสอบก่อน
ทำหน้าที่เช็คชื่อเด็กๆได้นะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ปกครองยังอยู่กับเด็กๆนะคะเดี๋ยวจะแออัดในแถวคุณครูนะคะอาคารเรียนก่อนนะคะ
<laughs> ไปแล้ว
ขอให้ผู้ปกครองหลีกทางให้น้องๆเดินขึ้นตึกนิดนึงนะคะ
ไปสอบแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
ไปแล้วไปสอบแล้ว
สำหรับผู้ปกครองที่นำมาสอบเข้าเรียนปกตินะ
โอ้ย สอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ทำได้ป่ะ
คะตอนนี้นะคะเด็กๆได้
ทำได้ป่ะ
แต่
ครูครูอ่านโจทย์ให้ไหม
ลงมาแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ทำยังไม่เสร็จ
ไอ้ทำทำไม่เสร็จเลยเหรอ
ลงมาที่บริเวณด้านหน้าเสาธงนะคะผู้ปกครองมา
อ่านให้อ่ะเอวอ่านเองแล้วมันยากมากเลยอ่านไม่
ยาก
นำกลับ
ได้
ยากเลยเหรอ
บ้านได้เลยนะคะ
อ่านยาก
โอ้ย
แล้วก็เราสร้างหุ่นนะคะ
และไอ้ทามอ่านได้ป่ะโจทย์อ่ะ
เป็นที่นะคะเรามา
เขาบอกว่าเขาเขียนได้แต่
คุณครูของโรงเรียน
ทำกดไม่ได้
อ๋อแล้วครูใจดีไหม
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจดีใช่ป่ะ
สอบเสร็จแล้ว
ไอ้ทำอ่านได้ป่ะ
เข้าใจเปล่า
อ่านอ่านอ่านโจทย์ได้แต่ทำไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ มันยากเหรอ
ยาก
ไป
ยากมากเลยเหรอ
ขึ้นรถไป
กดกดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ